สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ จับมาใบแรกก็ทำเอาขนลุก จากกรณีเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับ นายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เลขหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ใน 3 ข้อหาคือ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพ เสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน 2563 ลุงพลได้เคยเปิดไพ่เช็คดวงกับอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส อาจารย์ชัญญาเคยทำนายดวงลุงพลไว้ ก่อนที่จะถูกออกหมายจับ เมื่อคราวนั้นไพ่ใบสุดท้ายที่ลุงพลได้ก็คือไพ่กุญแจมือ ล่าสุด อาจารย์ชัญญาได้เช็คดวงลุงพล หลังโดนหมายจับคดีน้องชมพู่ อาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส เช็คดวงลุงพลที่แรก เจอไพ่กุญแจมือซ้ำสอง อย่างไรก็ตาม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ